สวัสดีครับ วันนี้ KruBird มารีวิวหนังสือ TOEIC ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ย KruBird ได้ซื้อคู่มือ TOEIC ของยี่ห้อ Barron มาเป็นกล่องมาเป็นชุดเลย ในกล่องนี้นะครับเขาจะมีคู่มือถึง สาม เล่มด้วยกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยรีวิวเล่มแรกไปแล้ว ชื่อว่า Essential Words for the TOEIC เป็นหนังสือที่เน้นการสอนศัพท์เป็นหลัก วันนี้จะมารีวิวเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองเนี่ยชื่อสั้นมาก ชื่อว่า TOEIC เฉยๆ เล่มนี้จะหนานิดนึงนะครับ เพราะจะมีจำนวนหน้าถึง ห้าร้อยห้าสิบแปด หน้า ราคาถ้าเกิดใครต้องการซื้อแยก เฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เนื่องจากว่าแต่ละร้าน หรือแต่ละเว็บไซต์ราคาไม่เท่ากัน เลยต้องประมาณนะฮะ ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ เล่มนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ นอกจากจะมีแนวข้อสอบถึง หก ชุดให้ทำแล้วนะครับ มันยังมีการสอนเนื้อหาสอน grammar ด้วย แต่แต่เนื่องจากเล่มนี้มันเป็นหนังสือต่างประเทศ ดังนั้นเวลาเขาสอน grammar สอนเทคนิค เขาจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น หมายความว่าถ้าเกิดใครอยากเรียน grammar จากเรื่องนี้ เราจะต้องแปลภาษาอังกฤษออก รู้ศัพท์ไวยากรณ์ grammar พอสมควรเลย เอาแล้วถ้าเกิดหนูว่าไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษหนูจะได้ประโยชน์ไหมจากเล่มนี้อ่ะแต่ก็ยังได้นะฮะ ถึงแม้นักเรียนจะอ่านคำบรรยายไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ตรงส่วนนี้เรายังใช้ประโยชน์ได้ เนื่องจากว่าเขาจะมีตัวอย่างโจทย์แต่ละ part มาให้ลองฝึกทำ นักเรียนก็ลองฝึกทำให้ครบก่อนนะฮะ พอฝึกทำโจทย์ย่อยๆแต่ละ part ครบแล้ว ก็ให้มาตะลุยโจทย์ หก ชุดตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละ part เนี่ยมันยากง่ายแตกต่างจากข้อสอบจริงยังไง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ part แรกคือ part listening หลายคนสงสัยว่าไฟล์เสียงเนี่ยจะฟังยังไง เล่มนี้ที่ KruBird ซื้อมานะฮะ เป็นรุ่นปรับปรุงรุ่นที่ แปด แล้วนะครับ คือเขามีการตีพิมพ์มาหลายรอบนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ แปด แล้ว รุ่นที่ แปด จะไม่มี ดี วี ดี หรือ ซี ดี มาให้ แต่เขาจะมีที่อยู่เว็บไซต์ ให้นักเรียนเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์เสียงเอา หน้าตาแบบนี้ นักเรียนก็กดฟังกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบ part ที่ หนึ่ง กันก่อน ว่าแตกต่างจากข้อสอบจริงยังไงนะ part ที่ หนึ่ง คือ part รูปภาพนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยหลายคนจะมีภาพจำว่าแนวข้อสอบของ Barron จะง่ายกว่าข้อสอบจริง แต่เท่าที่KruBirdสุ่มดูณปัจจุบันนี้นะฮะ ไม่ใช่ละ part รูปภาพเนี่ยยากกว่าข้อสอบจริงเล็กน้อยฮะ ทำไมคิดแบบนั้น เพราะว่าโดยปกติข้อสอบจริงเนี่ยจะมีข้อยากและข้อง่ายปนกันอย่างละประมาณครึ่งต่อครึ่ง แต่อันเนี้ยจะมีข้อที่ยากกว่าข้อสอบจริงถึง ห้า ใน หก ข้อ คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอะนะครับ ยากกว่าข้อสอบจริง นิดหน่อย นิดหน่อยนะฮะ ดังนั้นถือว่าใช้ฝึกได้ดี ส่วน part ที่สองนะครับเป็น part question response คือนักเรียนเนี่ยจะได้ยินคำถาม หนึ่งคำถาม และจะได้ยินคำตอบอีก สามคำตอบ นักเรียนต้องเลือกคำตอบที่ตรงกับคำถามมากที่สุดนะฮะ part นี้โดยรวมใกล้เคียงข้อสอบจริงมากๆ แต่แตกต่างกันตรงที่ ในข้อสอบจริงเนี่ย ในกรณีที่เป็นข้อยากนะฮะ ข้อยาก เขาจะใช้การเลี่ยงคำตอบเพื่อให้โจทย์มันยาก เช่น สมมติใน A เนี่ยถามว่า Where did you stay when you visited แอล เอ คุณเนี่ยไปพักที่ไหน ตอนที่คุณเนี่ยไปเที่ยว แอล เอ อะ แทนที่เขาจะตอบว่า อ๋อ ไปพักโรงแรมKruBirdผู้ชายเยอะ ไปพักโรงแรมKruBirdดันไม่ตอบแบบนี้ แต่ตอบเลี่ยงๆเป็น Oh it's a long time ago อ๋อ มันนานมากแล้วอะแล้วก็จบเลย คือสื่อว่าจำไม่ได้จำไม่ได้นะ แต่เป็นข้อที่ถูก อันนี้จะเป็นแนวข้อยากของข้อสอบจริง ในของแบรอนนะฮะ ก็มีข้อยาก แต่เท่าที่สุ่มเจอนะ ข้อยากจะเป็นลักษณะการพูดรัวเร็วนะฮะ คือจะไม่ไม่เบี่ยงประเด็นคำตอบ แต่ใช้การพูดรัวเร็วแทน สรุปอีกครั้งหนึ่ง part นี้ของแบรอน ความยากใกล้เคียงข้อสอบจริง แต่ลักษณะการยากแค่ไม่เหมือนกัน ข้อสอบจริงใช้การเบี่ยงประเด็น แต่ของแบรอนใช้การพูดรัวเร็วแทนนะฮะ ถัดไป part สาม part สี่นะครับ ขอพูดรวมกันเลยนะฮะ part สาม part สี่เนี่ยนักเรียนจะได้ยินคน หนึ่ง คนถึง สาม คน เขาพูดให้เรียนฟังนะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างจะอยู่ตรงส่วนที่เป็นรูปภาพนะครับ ส่วนที่เป็นรูปเนี่ยถ้าดูเผินๆเหมือนน่าจะง่าย แต่จริงๆแล้วพอฟังนะฮะยากกว่าข้อสอบจริงเล็กน้อยนะครับ คืออ่ะอย่างเช่นตัวเลขแบบนี้ แทนที่เขาจะบอกตัวเลขตรงๆว่าคำตอบคือเลขไหน คือเลขไหนนะลิ้นพันกัน คือเลขไหน เขาก็อาจจะให้เราแบบคำนวณเล็กๆ อะไรแบบเนี้ย ข้อสอบจริงมันก็มีแบบต้องคิดเล็กๆนะ แต่อันนี้มันจะซับซ้อนกว่าอีกนิดนึงนะครับ คือก็จะพูดเลขหลายตัวให้เรามึนเล็กน้อยอะนะครับ ดังนั้นครูเบิร์ตได้สรุปว่ายากกว่าข้อสอบจริงนิดนึงนะฮะ และที่ยังไม่เคยเจอในข้อสอบจริงสำหรับครูเบิร์ตก็คือกราฟ ในข้อสอบจริงตั้งแต่ครูเบิร์ตไปสอบมาเกือบทุกสัปดาห์ ยังไม่เคยเจอกราฟเลย แต่ใน Barron มีกราฟด้วย ถือว่าเราได้ฝึกของแปลกใหม่ ถือว่าดีฮะ ถือว่าดีตรงนี้นะครับ ส่วนของ listening จบไปแล้วนะฮะ สรุปโดยรวมนะฮะ การฟังถือว่าใช้ฝึกฟังได้ใกล้เคียงข้อสอบจริง ถ้าแตกต่างก็คือยากกว่าเล็กน้อย ทีนี้มาส่วนของการอ่านบ้างคือ part ห้า หก เจ็ด นะฮะ part ห้า part หก พูดรวมกันเลยนะ เพราะวัด grammar คำศัพท์เหมือนกันนะฮะ part ห้า part หก ใน Barron เนี่ยจะมีความแตกต่างจากข้อสอบ TOEIC ตรงที่หลายข้อมันจะดูง่ายเลยว่าวัดเรื่องอะไรนะฮะ เช่นตัวอย่างอันนี้ อันนี้เป็นโจทย์ที่เบิร์ตดัดแปลงมาจาก Barron นะฮะ เพื่อไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ แต่ Barron จะมีสไตล์แบบนี้ สังเกตนะว่าใน choice เนี่ยมีคำว่า or but neither either ใครเรียนคอร์สออนไลน์ไปแล้วจะจำได้ว่า พวกเนี้ยอยู่ในเรื่องคำเชื่อมที่มาเป็นคู่ ดังนั้นพอนักเรียนเนี่ยเห็น choice แบบนี้ นักเรียนแค่ไปดูว่าในโจทย์มีคู่มันไหม นักเรียนจะเจอคำว่า nor ในโจทย์เห็นไหมฮะ ก็รู้เลยว่า nor ก็น่าจะคู่กับ neither จะตอบได้เลย เห็นป่าว่าจะสังเกตได้ว่าเรารู้เร็วมากว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ Barron จะมีสไตล์แบบนี้ แต่ถามว่าข้อสอบ TOEIC มีข้อง่ายแบบนี้ไหมคำตอบคือมีฮะ และเจอบ่อยด้วย แต่ข้อง่ายของข้อสอบจริง จะไม่ง่ายแบบโจ่งแจ้ง เช่น ถ้าเกิดเขาจะให้เราตอบ neither เขาก็อาจจะไม่ให้ choice อื่นมาเป็นเรื่องเดียวกัน เขาอาจจะให้ choice อื่นเป็น that เป็น between เป็น among อะไรเงี้ยนะครับ คือจะไม่เป็นเรื่องคำคู่อย่างชัดเจน ดังนั้นเราก็อาจจะต้องคิดนานกว่าเล็กน้อยนะฮะ สรุปคือต่างกันตรงที่หลายข้อใน Barron เราจะดูออกได้ง่ายกว่าข้อสอบจริงว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ แต่โดยรวมทั้งหมดก็คือวัด grammar คำศัพท์กลุ่มเดียวกันนะกลุ่มเดียวกับข้อสอบจริง อีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากข้อสอบจริงคือ part เจ็ด ใน part เจ็ดนะฮะส่วนที่เป็น สาม บทความเนี่ยครูเบิร์ตสังเกตได้ว่าสั้นกว่าข้อสอบจริง ตามความรู้สึกข้อสอบจริงจะยาวกว่านี้ ดังนั้นจะเสียเวลาหาคำตอบเยอะกว่า สรุปนะฮะ part ห้า หก เจ็ด ใครรู้สึกว่ามันง่ายไป ให้นักเรียนลบไป ห้าสิบ คะแนน สมมติลองทำโจทย์ดูแล้ว คิดคะแนนมาแล้ว เราได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คะแนน ในตอนทำข้อสอบแบรอนนักเรียนก็ลบไป ห้าสิบ ก็เหลือ สองร้อย แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ดุลกับความง่ายที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งนะฮะหนังสือเล่มนี้นะฮะถ้าใครมีงบ ใครมีเวลาและเรียนออนไลน์ครูเบิร์ตจบหมดแล้วนะทำการบ้านของเบิร์ตจบหมดแล้วนะฮะนักเรียนสามารถซื้อได้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เพียงแต่ part ห้า หก เจ็ด ถ้าใครรู้สึกว่าง่ายไปลบไป ห้าสิบ คะแนน แต่ part listening ไม่จำเป็นต้องลบ เพราะว่าหลายข้อยากกว่าข้อสอบจริงด้วยซ้ำอ่ะนะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องลบคะแนนเราก็ได้นะครับ เล่มนี้ถือว่าคุ้มค่าในการซื้อย้ำอีกครั้งครูเบิร์ตไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะอันนี้รีวิวไว้เป็นความรู้แล้วเจอกันในคลิปหน้าฮะ